หนักแน่ 4 วันรวด 52 จังหวัดรับมือ ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ 29-8 กรกฎาคม 2566 สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับ ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไป 29 มิถุนายน แนวของร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางประเทศเมียนมา ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน จนถึง 2 กรกฎาคม 2566 จากปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยปริมาณของกลุ่มฝนจะเริ่มปกคลุมและเริ่มก่อตัวตั้งแต่ในช่วงบ่ายพอตกในช่วงเย็นจะมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมาก ลักษณะจะตกกระจายตัวได้ทั่วไทยบริเวณทางภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคใต้สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นในช่วงตั้งแต่ 30 มิถุนายนจนถึงช่วง 2 กรกฎาคม 2566 โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตร ส่วนทางอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร หลังจากวันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังที่อ่อนลงจะส่งผลทำให้ในประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนค่อยๆลดลง ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่เย็นค่ำวันนี้จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมจะเป็นเช่นไร และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เริ่มต้นกันในช่วงแรกของคลิปเริ่มต้นกันที่วันศุกร์ 30 มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณเมียนมาลาวตอนบนและพาดผ่านบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนซึ่งในบางช่วงเวลาก็เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนของในประเทศไทยในบางช่วงเวลาก็เคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณทางเมียนมาตอนบนลาวตอนบนและเวียดนามทางตอนบนซึ่งในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นตัวเหนี่ยวนำพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ยังคงทรงอิทธิพลอย่างต่อเนื่องโดยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยสร้างทำให้ทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และก็บริเวณไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นก็ยังคงสามารถสูงได้มากกว่า 3 เมตรในขณะที่พอตกในช่วงตอนกลางวันในช่วงนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับเนื่องจากว่าในประเทศไทยในช่วงตั้งแต่ประมาณ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาจะมีในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยในขณะที่ปริมาณความชื้นนะครับก็หลั่งไหลเข้ามากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนจะเริ่มก่อตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปโดยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายทางตอนล่างนะครับพะเยาจังหวัดน่านแพร่ลำปางลำพูนตากสุโขทัยพิษณุโลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากเน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำลักษณะของฝนตกกระจายตัวนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นทางนครพนมมุกดาหาร กาฬสินธุ์มหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และทางสุรินทร์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากนะครับในช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและทางราชบุรีนะครับในช่วงค่ำถึงช่วงดึกนะครับทางภาคกลางจะเน้นทางโซนภาคกลางทางตอนล่างๆเช่นสุพรรณบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีและก็แถวกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้70%ของพื้นที่เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นส่วนมากนะครับจะเน้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปจนถึงช่วงเช้ามืดนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม 2566 ซึ่งในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้คลื่นลมค่อนข้างแรงทางทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยขอให้ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ จากการที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นหรือในพื้นที่ต่างๆด้านรับมรสุมเช่นทางภาคเหนือในฝั่งของตะวันตกเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากทางภาคกลางเช่นทางกาญจนบุรีหรือทางราชบุรีในขณะที่ทางภาคกลางโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลอาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากการที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกนะครับส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นลักษณะตกกระจายตัวเข้าไปปกคลุมทางภาคกลางทางโซนตอนล่างๆได้เช่นกรุงเทพนะครับแล้วก็ปริมณฑลเช่นนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการหรือว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามหรือพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นในขณะที่ทางภาคตะวันออกก็จะได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลทำให้มีพื้นที่เสี่ยงทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดทางภาคใต้ในแนวด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกเช่นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและสตูลจบไปสำหรับในเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทีนี้มาดูแนวของร่องมรสุมที่พัดผ่านบริเวณทางเมียนมาตอนบนลาวตอนบนและทางเวียดนามทางตอนบนนะครับแน่นอนว่าก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมทางภาคเหนือทางตอนบนและทางอีสานทางตอนบนนะครับซึ่งจากปัจจัยดังกล่าวก็จะส่งผลกระทบทำให้ในช่วงเช้ามืดถึงเช้าอีกเช่นเดียวกันของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับยังคงมีพื้นที่เสี่ยงอยู่ทางภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับทางภาคอีสานทางตอนบนเช่นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีขอนแก่นบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรและอำนาจเจริญตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมหย่อมความกดอากาศต่ำจะเข้าไปปกคลุมในประเทศไทยจะทำให้ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีอากาศร้อนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นในขณะที่อ่าวเบงกอลทางตอนล่างมรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับจากปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบทำให้ในบางช่วงเวลาจะมีอากาศร้อนในประเทศไทยในบางช่วงเวลาจะมีฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่จะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมประกอบกับมีแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางประเทศเมียนมาประเทศลาวทางตอนบนและทางเวียดนามทางตอนบนอย่างที่ทราบกันดีครับว่าแนวร่องมรสุมพัดผ่านตรงไหนนะครับตรงนั้นปริมาณของกลุ่มฝนก็จะค่อนข้างดีส่งผลกระทบทำให้ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมครับจนถึงช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมจะมีปริมาณของฝนตกและฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับบริเวณทางภาคเหนือตอนบนและอีสานทางตอนบนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงเช้าก็ดูเหมือนว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมทางทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยรวมถึงทางภาคตะวันออกส่งผลกระทบทำให้ทางภาคตะวันออกยังคงมีพื้นที่เสี่ยงจากปริมาณของฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงฝนตกปานกลางเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและสตูลจากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันอาทิตย์เป็นต้นไปจนถึงช่วงเย็นจนถึงค่ำนะครับก็จะมีในเรื่องของความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยทำให้ปริมาณของฝนนะครับจะมีฝนตกดีงามตกลักษณะกระจายตัวได้ทั่วไทยไม่แตกต่างไปจากวันที่ 1 กรกฎาคมเลยนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของลมบนระดับยอดเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจากการที่ปริมาณความชื้นได้ยกตัวขึ้นมาในแนวดิ่งบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่างนะครับ เจ้าลมนี้นะครับหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยถ้าหากว่าเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆเป็นไงครับพื้นลมหรือว่าปื้นสีให้ค่าสเกลนะครับเป็นสีเขียวค่อนๆไปทางเหลืองอันนี้หมายถึงว่าลมกระโชกในแรงของลมระดับบนตั้งแต่ 35 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีกำลังที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวฉะนั้นภาคใต้นะครับพื้นที่ตั้งแต่ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็ทางสุราษฎร์ธานีนะครับให้ระวังในเรื่องของลมกระโชกค่อนข้างแรงสำหรับในเรื่องของคลื่นลมทะเลส่วนมากบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับโดยทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตรส่วนบริเวณทางอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ทางบริเวณภาคเหนือและอีสานทางตอนบนยังคงมีปริมาณของฝนปกคลุมเหมือนในช่วงตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมปริมาณของฝนชอบตกตั้งแต่ช่วงค่ำของทุกๆวันจนถึงช่วงเช้ามืดและบางพื้นที่ถึงเช้าครับเนื่องจากวัดแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านทางประเทศเมียนมาลาวตอนบนและเวียดนามทางตอนบนบางช่วงเวลาก็พาดผ่านบริเวณนี้บางช่วงเวลาก็เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนนะครับในขณะที่มรสุมนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของด้านที่รับมรสุมของทางภาคเหนือก็จะมีปริมาณของฝนตกโปรยปรายหรือจังหวัดที่เป็นจังหวัดเสี่ยงจากแนวของร่องมรสุมที่ดูดปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือหรืออีสานทางตอนบน ในขณะที่ทางบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม ปริมาณของฝนส่วนใหญ่ปกคลุมอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับสำหรับทางภาคเหนืออีสานภาคกลางและทางภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางจะเป็นฝนลักษณะตกกระจายตัวเบาบางนะครับ ในช่วงเวลา 16 นาฬิกา ปริมาณของกลุ่มฝนขยายตัวครับปกคลุมทางภาคกลางเป็นส่วนใหญ่มีปริมาณของฝนตกตั้งแต่ปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางภาคกลางส่วนกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและทางภาคอีสานทางตอนล่างสำหรับทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยครับ เคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลา 19 นาฬิกา ลักษณะของฝนก็ยังให้ว่าเป็นปริมาณของฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงฝนตกปานกลางหรือก็คือปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือ อีสานกลาง สำหรับทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตั้งแต่ช่วงค่ำเป็นต้นไปดูเหมือนว่าปริมาณของฝนจะเริ่มน้อยลงนะครับ จากนั้นไปดูต่อในช่วงเวลา 22 นาฬิกายังคงให้ฝนว่าส่วนใหญ่ปกคลุมอยู่ทางภาคเหนือตอนบนและอีสานทางตอนบนจากปัจจัยดังกล่าวก็สรุปได้ว่าแนวของร่องมรสุมยังคงมีอิทธิพลกับบริเวณลักษณะสภาพอากาศของทางประเทศไทยตอนบนเช่นทางภาคเหนือตอนบนและอีสานทางตอนบนส่งผลกระทบต่อเนื่องทำให้ปริมาณของฝนตกลักษณะกระจายตัวบางๆเกิดขึ้นทางภาคกลางหรือทางภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคอีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนจากนั้นพอเราเลื่อนดูต่อไปแนวโน้มลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมปริมาณของฝนจะค่อยๆลดลงนะครับเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทางทะเลอันดามันทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้และก็ทางภาคตะวันออกจะเริ่มมีกำลังที่อ่อนลงส่งผลทำให้คลื่นลมก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งในคลิปถัดไปหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ